คุณเคยได้ยินเรื่องราวที่ถูกเก็บซ่อนมานานกว่า100 ปี กลางเมืองสุรินทร์หรือไม่ เรื่องเล่าที่ไม่มีใครกล้าพูดต่อหน้าผู้ใหญ่ เรื่องราวของวิญญาณแค้นและความลับที่ยังไม่ถูกเปิดเผย ครั้งนี้เราจะพาคุณย้อนกลับไปสู่เวลาที่เมืองสุรินทร์ยังเงียบสงัด แต่แฝงแร่งไปด้วยเงามืดที่ใครๆก็ไม่กล้าเข้าใกล้ เรื่องราวที่คุณกำลังจะฟัง อาจทำให้คุณรู้สึกถึงความเย็นเยียบของอดีต และเสียงกระซิบจากคนที่ไม่อยู่แล้ว ตำนานหลอนเมืองสุรินทร์ ย้อนกลับไปเมื่อราว100 กว่าปีก่อน เมืองสุรินทร์ยังคงเป็นเพียงชุมชนเล็กๆ กลางทุ่มกว้าง เส้นทางดินแดงเชื่อมหมู่บ้านต่างๆ และในคืนหนึ่งที่มืดมิด ชาวบ้านในหมู่บ้านเล็กๆ ริมหนองน้ำหนองกระทิง ได้ยินเสียงกรีดร้องแผ่วๆ ดังขึ้นจากป่าลึก ทุกครั้งที่ดวงจันทร์เต็มดวง แสงสว่างสลัวของมันก็จะสะท้อนกับน้ำหนองทำให้เห็นเงาคล้ายคนเดินอยู่ริมตลิ่ง แต่เมื่อเข้าไปใกล้กลับไม่มีใครอยู่ ตำนานเล่าว่ามีชายหนุ่มชาวสุรินทร์คนหนึ่ง ชื่อคำรณ เขาเป็นพ่อค้าวัวชำนาญการ แต่มีนิสัยโมโหร้าย วันหนึ่ง เขาได้ทำการค้ากับพ่อค้าจากเมืองอื่น แต่เกิดเรื่องขัดแย้งเรื่องราคา จนคำรณขับไล่พ่อค้าคนนั้นออกไปกลางป่า คืนต่อมา พ่อค้าคนนั้นถูกพบเป็นศพอย่างสยดสยองริมหนองน้ำ ทุกครั้งที่ใครเข้าใกล้ ศพจะหายไป ร่างของเขาไม่เคยถูกฝังหรือพบอีกเลย หลังจากเหตุการณ์นั้น หมู่บ้านเริ่มเผชิญกับเรื่องประหลาด ชาวบ้านหลายคนเห็นเงาดำลอยอยู่เหนือหนองน้ำ บางคนได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อในตอนกลางคืน เด็กๆมักบอกว่าเห็นชายหนุ่มในชุดเก่าหลุดออกมาจากเงามืด คำรณเองหลังจากเหตุการณ์นั้นก็หายสาบสูญไป และมีเรื่องเล่าต่อๆกันว่า คืนใดที่มีคนโมโหเกินไป หรือทำผิดสัญญากับเพื่อนบ้าน เขาจะเห็นคำรณยืนอยู่ในมุมมืด มองด้วยตาแดงก่ำเหมือนเพลง และย้ำเสียงกระซิบว่า เจ้าต้องชดใช้ ชาวบ้านรุ่นต่อมาเล่าว่า หากใครกล้าข้ามไปยังป่าริมหนองกระทิงตอนกลางคืน มักได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆเดินตามหลัง หรือเห็นร่างเงาคล้ายชายหนุ่มเดินผ่านต้นไม้ โดยไม่สัมผัสพื้นดิน บางรายถึงกับแทบเป็นลม เพราะรู้สึกถึงความเย็นสยองขวัญ จนหลายคนไม่กล้าข้ามหนองน้ำเกินหนึ่งท่ง เรื่องราวยิ่งสยองขึ้นเมื่อมีผู้เฒ่ารุ่นเก่าบอกว่า ในช่วงที่ดวงจันทร์เต็มดวง หากใครไม่ระวังจะเห็นคำรนผีดิบ เดินนำฝูงวัววิญญาณผ่านทุ่งข้าวเก่าของหมู่บ้าน บางคนเห็นเป็นโครงกระดูกโผล่ออกมาจากผืนผ้าเก่า บางคนเห็นดวงตาแดงๆจ้องพวกเขาอยู่ นั่นเป็นสัญญาณว่าคนในหมู่บ้านจะเจอเคราะห์ร้ายในเดือนนั้น เวลาผ่านไป เรื่องราวเหล่านี้ถูกเล่าต่อกัน ปากต่อปากจนกลายเป็นตำนานเมืองสุรินทร์ แต่ก็ยังมีผู้กล้าหาญในยุคปัจจุบันที่ออกไปพิสูจน์กลางป่าริมหนองกระทิง พวกเขาได้พบเงาปริศนา เสียงกระซิบ และความเย็นที่ทำให้หัวใจเต้นแรงจนแทบหยุด เรื่องราวของคำรนและหนองกระทิงยังคงดำเนินต่อไป รอวันที่ใครสักคนจะค้นหาความจริง และเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเงามืด กลางค่ำคืนหนึ่ง กลุ่มวัยรุ่นสมัยใหม่จากตัวเมืองสุรินทร์ตัดสินใจรวมตัวกัน เพื่อพิสูจน์เรื่องเล่าที่มีอายุกว่า100 ปี พวกเขาพกไฟฉายและกล้องถ่ายรูป เข้าไปยังป่าริมหนองกระทิงด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยม หัวใจเต้นแรงด้วยความตื่นเต้น และความกลัวผสมปนเป ทันทีที่พวกเขาก้าวเข้าไปในป่าลึก ความเงียบสงัดเข้าปกคลุมทุกเสียง แม้แต่เสียงกบเขียด หรือใบไม้ไหวก็แทบไม่ได้ยิน ท่ามกลางความมืดมิด พวกเขาเห็นเงาสะท้อนจากน้ำหนอง เหมือนมีคนเฝ้ามองอยู่จากฝั่งตรงข้าม นี่มันจริงหรือเปล่า เสียงหนึ่งกระซิบ แต่ก่อนที่มีใครจะตอบ เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้น ราวกับมีใครเดินตามพวกเขาอยู่ใกล้ๆ ทุกคนหันไปมอง แต่เห็นเพียงความมืดและเงาต้นไม้ที่พลิ้วไหว ทันใดนั้น กล้องถ่ายรูปของหนึ่งในกลุ่ม จับภาพได้ร่างคนสูงใหญ่ ในชุดเก่ายืนอยู่กลางทุ่งข้าวเก่าริมหนอง แววตาแดงก่ำเหมือนเพลง แสงไฟฉายส่องไปก็ไม่ทำให้ร่างนั้นชัดขึ้น กลับทำให้เงาของมันยามและบิดเบี้ยวจนผิดธรรมชาติ พวกเขาพยายามวิ่งหนี แต่ยิ่งวิ่งเหมือนยิ่งเข้าไปในวงล้อมของความมืด ทุกครั้งที่หันกลับไป มักเห็นร่างเงาของคำรนผีดิบเดินตามอยู่ใกล้ๆ บางครั้งแค่พริบตาเดียว ร่างนั้นก็หายไป แต่เสียงกระซิบเรียกชื่อของพวกเขากังวานอยู่ในหัว เด็กหนุ่มคนหนึ่งสะดุดขอนไม้และล้มลง ทันใดนั้นมีมือเย็นชื้นๆจับขาของเขา เขากรีดร้องลั่น แต่เมื่อทุกคนมองกลับไป มือก็หายไป ร่างของเพื่อนอีกคนก็พบว่า ผมของเขาถูกดึงโดยแรงลึกลับจนเกือบทรุดตัว ตลอดคืน พวกเขาได้ยินเสียงหัวเราะแหบพร่า เสียงน้ำกระเพื่อมอย่างแรงทั้งที่ไม่มีลม และบางครั้งเห็นฝูงวัววิญญาณ ทะยานผ่านทุ่งข้าวเก่าราวกับผ่านมิติอื่น ขนลุกซู่ไปทั้งตัว เสียงเรียกชื่อ เสียงคร่ำครวญ และแสงแดงจางจึงทำให้ทุกคนแทบจะหมดแรง เมื่อรุ่งสาง ความสยองเริ่มเบาลง แต่ทุกคนที่รอดชีวิตต่างก็ซึมเศร้า พวกเขาเห็นเพียงร่องรอยของฝูงวัวที่หายไป และน้ำหนองที่นิ่งสงบเหมือนปกติ แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อีกต่อไป หลังจากคืนนั้น ไม่มีใครในกลุ่มกล้าพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นต่อหน้าคนอื่น แต่ทุกคืนที่ดวงจันทร์เต็มดวง พวกเขายังได้ยินเสียงกระซิบ เรียกชื่อจากหนองกระทิงอยู่ในความฝัน ราวกับคำรน ยังคงเฝ้ารอใครสักคนที่จะเข้ามาพิสูจน์